พาชมความสวยงามของวัดพระธาตุหมื่นหินเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ที่อำเภอนาคูนะคะ จังหวัดกาฬสินธุ์เด้อ นี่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  เรามาถึงช่วงบ่ายๆนะคะ ทุกคนบริเวณก็กว้างขวางดีเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยอยู่ติดภูเขา เส้นทางมาง่ายจ้ะพี่น้องจากอำเภอกุชินารายวิ่งตรงมาเลย นี่ เมื่อกี้เราได้ไปยกพระอธิษฐานขอพรแล้วนะคะทุกคน บรรยากาศร่มรื่นร่มเย็น แต่ว่าตอนนี้ไม่รู้ว่าหลวงตาพักอยู่ที่ไหนนะคะ อาจจะเป็นที่วัดหรือว่า ธรรมอุทยานนะคะ จะมีอยู่สองหม่องพี่น้อง ใยแมงมุมบูชาอันละหนึ่งร้อยบาท สวยงามบ่พี่น้อง โคมไฟ อู้ย สวยเนาะพี่น้องเนาะ สวยงามขอพรพญานาคนะคะ องค์ปู่เพชรดำนาคราชนะคะ องค์ปู่เพชรดำนาคราช
โคมไฟเป็นเราเกิดศรัทธา นี่จะเป็นด้าน
นี่พี่พี่น้องอันนี้เบิ่ง
ในด้านข้าง
อันนี้คือพระธาตุนะคะ
ด้านข้างพระธาตุ
สวยงามบ่ว้าว
พญานาค
ถ้าเป็นวันหยุดคนมาหลายอยู่พี่น้องช่วงปีใหม่ก็คนน่าจะหลายนะ อันนี้บ่ายแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะออกไป ทำบุญ เดี๋ยวเราจะไปบริจาคเงินถวายเงินอ่า โลงศพนะคะ ทำบุญโลงศพ ใส่เงินใส่ทองนี่แหละพี่น้องบางใหญ่หนึ่งแต่ว่าอาจจะมืดนิดนึงเนาะ วัดพระธาตุหมื่นหินแห่งจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ โอ้บริเวณกว้างขวางค่ะพี่น้อง นี่ แดดเปรี้ยงมื้อนี้มื้อเช้าหนาวอยู่พี่น้องตอนนี้เริ่มจะร้อนละ บรรยากาศอากาศเริ่มร้อนๆมาหน่อยนะคะทุกคน นี่ ใยแมงมุมแล้วก็โคมไฟสวยงามพี่น้องเบิ่ง พูนพ่อบ้านเพิ่นย่างไปทางพู้น ยกองค์พระขอพรก็สำเร็จทุกสิ่งทุกประการนะคะทุกคน ฝั่งนู้นก็จะเป็น ฝั่งเสี่ยงโชคกันตู้ เอ ที เอ็ม ก็มีนะคะ <laughs> ทันสมัยนะคะ ตู้ ที เอ็ม เพิ่นก็มาตั้งใหม่ๆเด้โอ้พี่น้องห้องน้ำเดี๋ยว เราก็อยากจะเข้าห้องน้ำอยู่นะคะทุกคน เสี่ยงโชคเสี่ยงทาย พ่อบ้านกำลังจะตามมาติดๆ โอ้ยกุญแจรถอยู่น้ำเพิ่นตลอด อุ้ยยอดพระธาตุเด้พี่น้องมา ตอนเช้ากับตอนเย็นๆบรรยากาศน่าจะดีนะคะลมแรง โคมไฟซุ้มหนึ่งก็หล่นลงมาได้เป็นเนื่องจากว่าลมแรงนะคะ
ก็ไปไปมาหาอยู่
ดอกไม้
เป็นขยันบางทีเพิ่นมาอยู่วัดประจำวัด
อุ้ยเขาเรียกอะไรนะเนี่ยกินได้นะเนี่ยเป็นผักอะไรนะ แคตัสแคตัสคัดนี่อย่างก็ <laughs> เขาเรียกเหมือนแบบภาษาอังกฤษอะ
โอ้โห
ฟังเสียงโชค
ตัวไหนไหมคะ
เบิ่งโชคก่อนพี่น้องผมจะได้ อันนี้เลขตรงใจก็ที่
ร้อยเดียวค่ะคุณพี่ดูก่อนนะคะ
ทำใหม่ๆก็มีค่ะ
ใบละร้อยทุกใบ
ตัวไหนดีคะพี่
มีไหมเลขเรา
เลขอะไรคะ
อืม
มีไหมคะ
ถามได้
มีไหมรางวัลที่หนึ่งมีไหม
มีค่ะ
<laughs>
อืม
ไม่มีแล้วเขาเอาไปหมดแล้ว
เลขอะไร
สี่ห้าแปดเก้า
สี่ ห้าแปดเก้า
สี่ห้าสี่ห้าแปดเก้าทะเบียนรถเลย
อืม
แปดเก้ามี
สี่ห้าแปดเก้านะ
มีสี่แปดเก้า
โอ้ห้าแปดเก้าสิ
ห้าแปดเก้าหมดเจ้าจ้า
โอ้ยอยากได้ห้าแปดเก้าอ่ะ
นี่ ห้าสี่แปดเก้า
โอ้ตัวกลับ
ข้างหน้าเป็นอะไร อ๋อ
สองแปดห้า
สองแปด
สวยด้วยนะคะ
โอ้เสียดายเนาะสลับที่เนาะ
เอาเถอะสลับที่อ่ะ มีแค่นี้ละค่ะ
สลับที่สลับที่
แปดเก้านะ เอาไหม เอาเลขท้ายไอ้รถปู่ไหม
<chuckles>
ปู่ศิลา
สี่ห้าแปดเก้ามีครับ
ทะเบียนรถ
บังเอิญเป็นเลขทะเบียนรถไง ไม่มีไม่มี ไปหายากที่มันตรงกับเลขดัง
แปดเก้ามีเยอะ
ตัวไหนคะคนสวย
แต่ว่าไม่มีสี่ตัว
บ่มีหาแปดเก้านะมีแต่สี่แปดเก้าได้ไหม
<chuckles> ทะเบียนรถซื้อทุกงวด
มีแต่ตัวกลับ มีแปดห้าเก้า
มาประเดิมแหน่ประเดิมให้น้องแหน่นี่
อืม
ค่ะ
แต่ว่าซื้อแอปเป๋าตังไว้เป็นสิบใบแล้วเลย
มีบอลในแอปเป่าตังค์นะจะมีจ้ะ
มีอะค่ะซื้อได้สี่ตัวห้าตัวหกตัวก็เลือกได้
จ้ะ
ซื้อตั้งแต่วันเปิดแรก
ต้องซื้อวันแรกๆเพราะเลขสวยจะหมด
จ้ะ
ๆอืม
ก่อน
แม่มารางวัลแม่จ๋ามาประเดิมให้ลูกเนี่ยนี่
ถูก ขึ้นรางวัล
ห้าสองเก้ามีไหม
ของลูกมีทุกตัวคุณแม่
ไม่มีมีแต่ ไม่มีห้า
แม่เอาตัวไหน
ได้อยู่บ่อัน
ตัวเลอแม่
เจ็ดแปดเก้า
เจ็ดแปดเก้าโอ้ยมีอยู่บ่แม่เออ
แปดเก้าน่ะมี
อืม
แปดเก้าน่ะมีเอาเจ็ด
แต่ไม่มี
เออเจ็ดแปดเก้าก็เลข
แปดเก้าน่ะมี
ไปได้
สวย
แชมป์เอามาบ้างดูชุดสองใบของเธอน่ะ
เอาแปดเก้า
เอ้ยเขาอยากได้อันนี้
เอาแปดเก้าซื้อๆเนาะ มาเบิ่งเสียแปดเก้าเอามาเอาแปดเก้ามาให้เขาก่อนเขาสิเอาให้แม่
<chuckles>
อ๋อมันมีสองก้อน
คุณแม่ก็ได้เลขแปดเก้ามาเหรอ ได้เลขมาจากตรงไหนคะ
จ้า
เลขดังเหรอ
แม่น่ะ แม่มีได้เลขดังเลขรถไถแม่เมื่อกี้กะอันเลขรถไถแม่กะอันเจ็ดเจ็ดเก้ามันข้างๆหันกะ
เลขอะไร
อืม
อัน เก้าแปดนะ แม่ก็ถือหกร้อยกว่าเมื่อกี้นะ
นะแม่
บ่มี
สี่หมื่น
อืม
เนาะ
กว่า
บ่มีห้า
จ้า
ไม่มีห้าเลย
โอเคค่
สองล้าน
ขอบคุณค่
ะ
สี่แปดเก้าไก่เคียงไก่เคียง
เก้าแปดเดี๋ยวเอาบอกอีแม่
เดี๋ยวเราจะไปทำบุญ ลงศพกันนะคะทุกคน นี่แล้วแต่ศรัทธานะคะ ทำบุญ บริจาคโลงศพผู้ยากไร้มูลนิธิหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะคะทุกคน นี่เอาบุญนำกันเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวคลิปนี้ทักทายซ้ำนี่ก่อนจ้า เดี๋ยวเราจะทำบุญบริจาคนะคะ โอเค